สวัสดีครับสองเราสตอรี่ขอเสนอข้าวผัดแฮม ทำกันแบบง่ายๆจากข้าวที่เหลืออยู่ในตู้เย็น ผัดจนแห้งหอมกลิ่นกระทะอร่อยมากครับ วันนี้เราใช้ข้าวสวยแช่เย็น 150 กรัม แฮม 2 แผ่น ไข่ไก่ 1 ฟองครับ แครอท ต้นหอม ซอสปรุงรส ผงปรุงรส น้ำตาลทราย พริกไทยป่น กระเทียมสับ ตั้งกระทะเติมน้ำมันพืชเล็กน้อยครับ น้ำมันร้อนใส่กระเทียมสับ 2 ช้อนโต๊ะ พอกระเทียมเริ่มส่งกลิ่นหอม ใส่แฮมหั่นเต๋าลงไปครับ วันนี้เราใช้ 2 แผ่นจะเป็นแฮมหมูหรือไก่ก็ได้ตามสะดวกเลยครับ ใส่แครอทหั่นเต๋าครึ่งถ้วย ผัดไปเรื่อยๆให้แครอทสุกครับ จากนั้นก็ดันขึ้นไปที่ขอบกระทะ ใส่ไข่1ฟองลงไปตรงที่ว่างได้เลยครับ พอไข่ขาวเริ่มเซ็ตตัวก็ยีไข่แดงให้กระจายกันครับ ไข่เริ่มสุกก็ผัดรวมกันได้เลยครับ จากนั้นก็ใส่ข้าวสวยจากตู้เย็น 150 กรัม ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ยีให้ข้าวกระจายกันอย่าให้ติดกันเป็นก้อนนะครับ ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนชา ผงปรุงรส 1 ช้อนชา ซอสปรุงรส 2 ช้อนชา ผัดไปจนแห้งเลยครับ ช่วงนี้ข้าวผัดของเราก็จะส่งกลิ่นหอมมาก เติมต้นหอมซอยครับ เราผัดไปเรื่อยๆเพื่อให้น้ำมันระเหยไปได้มากที่สุดครับ เติมพริกไทยป่น 1 ช้อนชา ข้าวผัดแห้งและหอมตามต้องการชิมรสชาติถูกใจแล้วก็ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ ข้าวผัดแฮมแบบง่ายๆ สีสันสวยงามหอมอร่อยมากครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ